สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผม วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ศัตรู คู่อาฆาตของคุณนะครับ ที่คอยบ่อนทำลายคุณ เรามาดูกันหน่อยว่าความคิดบริบท พฤติกรรมของเขาอะเป็นยังไงมั่งนะครับ หรือว่าเขาจะต้องรับกรรมอะไรหลังจากนี้ แล้วคนคนนี้ มีลักษณะเป็นอย่างไร จุดประสงค์เขาเพื่ออะไร แล้วก็ เอ่อ เขาอะต้องการอะไร จากสิ่งที่เขาทำหรือพยายามทำลายเราจากทุกวิธีการ นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ผมขอเช็คดูหน่อย เอาไพ่สองชุดอ๋อกี่ชุดก็มาเถอะเอาสักสองสามชุดนี่แหละ งั้นเอาเป็น เรามาดูกันก่อนว่า คุณเนี่ยนะครับ เช็คพลังงานของทางฝั่งคุณกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ พลังงานของทางฝั่งคุณ สักสามใบ ตอนนี้นะครับ คุณกำลังรอคอยผลลัพธ์นะครับ หรือโอกาสจังหวะเวลาเรื่องของการงานการเงินหรือตอนนี้คุณมีสิ่งที่ คาดหวังไว้อยู่ครับ ซึ่งกำลังรอผลลัพธ์ของมันออกมา และผลลัพธ์นั้นนะเป็นผลลัพธ์ที่คุณจะได้จะต้องได้ด้วยความชอบธรรมด้วยนะครับ และจะเป็นไปในทางที่ดี แต่ทีเนี้ยผลลัพธ์ในที่เนี้ยนะครับ มันก็เป็นได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือ เอ่อกรรมของคนที่เคยกระทำกับคุณครับ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในช่วงนี้ด้วย โอเค โอ้โห คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนะครับ คุณกำลังจะได้การเฉลิมฉลอง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่าง อย่างแน่นอนนะครับ ขอบอกคำว่าอย่างแน่นอนเลยครับ อย่างแท้จริงก็ได้ อย่างแน่นอนอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะ ขอชื่นชมเลยครับ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากบวกกับว่า คุณสามารถที่จะเข้าใจเหตุการณ์สถานการณ์ หรือเข้าใจผู้คนได้เป็นอย่างดี และผู้คนเหล่านั้นก็รักคุณมากๆด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ โอ้โห ช่วงนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคก้อนใหญ่บ้านรถ หรือมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ หรือเขาเรียกว่าช่วงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้ รับความรักหรือความสุขสมหวัง ในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของการแต่งงาน การเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน คุณอาจจะรอ คอยผลลัพธ์ในเรื่องของการเงินด้วยในช่วงนี้นะครับ แปลว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากในช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดพลังงานของทางฝั่ง อ๋อไม่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเอางี้ผมจะเอาไว้เป็นเฮดเลย เปิดเป็นอย่างนี้ดีกว่าน่าสนุกดี อันนี้คือพลังงานของทางฝั่งคุณ เออผมขออีกใบได้ไหม ได้ โอ้โห คุณเป็นผู้ให้ครับ คุณเป็นคนใจดีมากๆเลยนะบวกกับว่า คุณเป็นคนที่มีความแบบใจบุญสุนทานคุณเป็นผู้ให้อย่างเป็นคนให้แล้วแบบไม่หวังผลตอบแทนเลยครับเวลามีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยคุณก็จะให้ด้วยความแบบสงสารจริงๆหรือคุณเป็นคนที่ยินดีที่จะให้ก่อน นะครับแต่ก็ไม่ได้หวังว่าคนนั้นจะตอบแทนเรานะเหมือนเป็นการให้ด้วยความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ และคนที่ได้รับเนี่ยก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแบบ รู้สึกอิ่มเอมกับสิ่งที่คุณให้อะเพราะว่าคุณให้ด้วยความรักด้วยความบริสุทธิ์จริงๆและสิ่งเหล่านี้ฮะมันเป็นผลบุญที่คุณสะสมเอาไว้และผมจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตั้งแต่ใบแรก เหมือนเหมือนไพ่กำลังจะสื่อประมาณว่าให้คุณรอหน่อยเพราะสิ่งที่คุณทำครับที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกเรื่องจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดทั้งหมดเลยครับ การงานก็จะรุ่งเรืองมั่นคง นะครับหากินได้จนแก่เลยนะครับ การเงินก็จะมีเงินก้อนเก็บ นะครับดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีได้บ้านได้รถด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ผลบุญที่คุณได้สะสมมา อย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้แหละก็คือมันจะส่งผลอย่างแรงมากเร็วมากแล้วก็ ส่งผลอย่างอย่างแบบปุ๊บปั๊บรับโชคครับขอใช้คำว่าปุ๊บปั๊บรับโชค <laughs> คุณจะได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชคเลยทันทีนะฮะทีนี้ไปต่อฮะ ผมขอดูก่อนว่า ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า เนื่องจากในเวลานี้นะครับมันเป็นช่วงวินาที ที่อาจจะมีการต้องรอผลลัพธ์บางอย่างของคุณนะครับ แล้วมาดูกันหน่อยว่าในเวลาเนี้ยหรือที่ผ่านมานะครับคุณเป็นคนที่ดูท่าทางแบบมีมีความมีความจริงใจให้กับผู้อื่นเป็นคนใจดีเป็นผู้ให้ และก็เป็นคนที่มีความใส่ใจกับครอบครัวดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับครอบครัวอบอุ่นทีนี้เรามาดูหน่อยว่าเนื่องจากคุณมีลักษณะ เป็น เป็นอะไรเขาเรียกว่าทาง ทางกายภาพหรือ รูปแบบชีวิตคุณอ่ะมันจริงๆมันดูน่าอิจฉานะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีคนที่เขาอาจจะชอบเราหรือไม่ชอบเราก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เลย มาดูกันหน่อยศัตรูของคุณ คนนั้นอ่ะมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับคนที่เขาเกลียดคุณอ่ะ เขาอาจจะเกลียดคุณมากเลยนะครับอุ้ย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญนะครับถ้าอ่านตามตามรูปเลยนะครับ เป็นคนที่เอ่ออัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ คนคนนี้นะครับเป็นคนที่มีความ เอ่อ ทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องการเงินหรือโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลัก นะครับเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องการการการทำเงินหรืองานที่เขาทำน่ะเกี่ยวกับการเงิน หรือเป็นคนที่มีลักษณะสูง นะครับสูง ผิวไม่ถึงกับขาวนะครับจะออกออก ออกสองสีแต่ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่เดินและดูดูดูดีเป็นคนที่เดินและดูดีเป็นคนที่มีผู้ติดตามด้วยนะเป็นคนที่มีผู้ติดตามเป็นคนที่ อาจจะเป็นในแนวทางแบบว่าเป็นนักสู้แล้วก็แบบอาจจะมี ลักษณะการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะ มีทั้งสีเทาสีขาวสีดำมั่งอะไรฮะแต่ทีเนี้ยเขาเป็นคนที่ ทำอะไรไปอย่างดูแบบเชื่องช้านิดนึงดูช้าดูแบบคนอย่างเช่นว่าบางคนเขาอาจจะ ยกตัวเองไปอีกระดับหนึ่งแล้วคนคนนี้ยังเดินช้าๆค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ คนคนนี้ก็เลยดูแบบอาจจะเป็นคนที่มีเรื่องของ เวลาเราเจอเขาอะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมีผู้มีความเป็นผู้ใหญ่สูงหรือการพูดการเจรจาจะฉาฉานเป็นคนแนะนำได้ดีนะครับคนคนนี้จะมีลักษณะเป็นแบบเนี้ยคนที่เป็นศัตรูของคุณ นะครับจะมีลักษณะประมาณนี้เลย คือ ผิวมันอาจจะไม่คล้ำไม่ไม่ขาวอาจจะเป็นคนผิวสองสีแต่ เป็นลักษณะของคนที่โฟกัสเรื่องการเงินหรือทำงานเกี่ยวกับทางด้านของการเงินฮะอย่างเช่นว่างานธนาคารงานงานหุ้นงานอะไรก็ว่าไปนะครับทีเนี้ย เนื่องจากว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง และคนคนนี้ได้หันหลังให้กับคุณไปแล้วด้วยนะ มีการหันหลังให้กัน นะครับมีการหันหลังให้คุณไปเนื่องจากอาจจะเป็น เรื่องที่มันติดชะงักหลังกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มันค้างคาใจปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้บวกกับว่า เอ่อเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเขาไม่อยากจะ เขาไม่อยากจะดูคุณหรือเห็นคุณ กับเอ่อถ้าเกิดอ่านไพ่จากทางฝั่งผมด้วยนะเนื่องจากเขาอาจจะไม่ชอบอะไรในตัวเราอะอย่างเช่นนะครับเขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนใจดี นะครับคุณเป็นคนใจบุญสุนทานหรือคุณเป็นคนที่ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหรือ มีคนรักคุณเยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่า มัน เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับทีนี้ไปต่อ โอเค สามถ้วย คนคนนี้เป็นเพื่อนคุณนะ ถ้าเกิดดูสามถ้วยเนี่ย Three of Cup คนคนนี้เป็นเพื่อนคุณเป็นคนที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดี นะครับ เป็นเพื่อนที่แบบโอ้โหกอดคอกันมาเลยนะครับรักกันมากรักกันจริงๆนะฮะคนคนนี้เป็นคนในกลุ่มเพื่อนหรือเป็นคนที่ มีความผูกพันกันมาก่อนนะครับต้องเป็นคนที่แบบรู้รู้รู้จิตใจเป็นอย่างดีแน่นอนต้องรู้กันหมดแล้วรู้ทั้งเปลือกนอกเปลือกในรู้กันถึงไส้ถึงพุงนะครับ คนคนนี้นะครับเขาสามารถที่จะ ใช้ ใช้ ใช้ชีวิต ได้ โดยที่ ไม่ต้องมีใครคอย support นะแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดเพื่อนเหมือนกันเป็นคนที่รักเพื่อนนะเป็นคนที่รักเพื่อนนะคนคนนี้แต่ปัญหาคือ เขาใช้วิธีการบ่อนทำลายคุณอะโดยใช้กลุ่มเพื่อนนะ นะครับ โดยใช้กลุ่มเพื่อนในการขับเคลื่อนหรือ ใช้กลุ่มเพื่อนเนี่ยในการที่จะ หาวิธี เพื่อที่จะทำลายคุณโดยไม่ว่าวิธีการใดก็แล้วแต่คนคนนี้เขาทำได้หมดอัศวินถือเหรียญเนี่ยลักษณะนิสัยเนี่ยคือเป็นคนหุนหันพลันแล่นเหมือนกันนะ เป็นคนทำอะไรแบบ ทำเลย ไม่สนใจว่าข้างหลังจะเป็นยังไงขอให้ได้ทำนะครับ ทีเนี้ยการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาลงมือทำโดยที่หวังผลลัพธ์ในรูปแบบที่ว่าให้มันเกิดความแตกแยกเพราะว่าสามเลขสามหมายถึงการต่อสู้นะครับ เลขสามหมายถึงการต่อสู้ มันหมายอ๋อผมเห็นมันมีของคุณก็มีสามถ้วยของของของเขาก็มีสามถ้วย อาจจะเป็นในเรื่องของการแย่งชิง แย่งชิงเรื่องของความน่าเชื่อถือ นะครับเป็นการแย่งชิงในเรื่องของความน่าเชื่อถือซึ่งผมมองว่า ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่อาจจะสร้างความ มันอาจสร้างสร้างความวุ่นวายหรือทำให้โกลาหลได้เหมือนกันนะก็ต้องระวังนะครับผมต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีการจุดชนวนตรงนี้ขึ้นนะครับ ไปต่อ เดี๋ยว อ่ะไปต่อ อือหือ นะครับ มีการตัดสิน เขาเรียกว่า just judgment เนี่ยมันหมายถึงว่ามีการตัดสินมีการ ใช้ judgment เนี่ยมันหมายถึงว่าพลังงานลึกลับก็ได้นะ จิตวิญญาณหรือ มีการใช้ ในเรื่องของ มันเป็นบุญเป็นกรรมเป็นเขาเรียกว่าคุณกับเขาว่ามันมีกรรมหรือความผูกพัน ในเรื่องของเวรกรรมมาตั้งแต่ นานและอดีตชาติอะไรเงี้ยฮะอารมณ์คล้ายๆว่า เขาอะรู้สึกว่า เขาต้องการที่จะตัดสินหรือหาจุดบกพร่องบกพร่องของคุณเนี่ยเพื่อจะพิพากษาหรือตัดสินอะไรบางอย่างในตัวคุณเพื่อ จะทำให้เกิดปัญหาในกลุ่มหรือหมู่คณะนะครับ ทีนี้ judgment เนี่ยเวลาพูดถึง judgment มันหมายถึงว่า เขาอาจจะไปใช้ของ เขาเรียกว่าสิ่งเล็กเร้นลับก็ได้นะ มันเป็นเหมือนพลังงานของจิตวิญญาณพลังงานมนต์ดำมนต์ดำหรือ อาจจะมีเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์เอ่อหรือการ พิพากษาตัดสิน เป็นการตัดสินคุณ ให้คน รอบตัวเขาเนี่ยฟังโดยที่คุณก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยครับคุณงงคุณก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นไป นะครับไปต่อ เขา เขารู้ มันกลับหัว เอ่อ อ๋อ หนึ่งถ้วยนะครับ เขารู้สึกว่า มีคนรักคุณเยอะนะครับหรือว่ามีคนเขาแบบอาจจะรู้สึกชื่นชอบคุณ เขารู้สึกไม่ชอบเวลามีคนที่เข้าหาคุณหรือมีคนที่เขาแบบนับถือเคารพนับถือหรืออาจจะเป็น มีถ้าพูดถึงเรื่องความรักถ้ามีคนที่เขาเออถ้าเกิดมีคนมาชอบคุณอ่ะเขาคนนี้ก็จะรู้สึก อยากจะเข้าไปทำลาย เรื่องเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตรงจุดนี้อาจจะทำให้ ตัวเขาอะนะครับ ตัดสินว่า คุณไม่ควรได้รับความรักจากใครอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟีลประมาณว่าเอ๊ะเหมือนเด็กไปเปล่า <laughs> เขาตัดสินเองอะครับว่า คุณไม่ใช่คนคุณไม่มีหัวใจหรือคุณเป็นคนที่แบบรักใครไม่เป็นอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดอีกมุมหนึ่งมองได้ว่าเขาไม่อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์นะครับเขาอยากให้คุณ ผิดหวังในเรื่องของความรักด้วยนะครับโอ้โหคนคนนี้มาหนักนะมาหนักมาหนัก นะครับหรือถ้าเกิดช่วงนี้คุณมีความรักนะคนคนนี้จะเข้ามาขัดขวาง เขาไม่อยากให้คุณได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักนะครับ ไปต่อ The Sun กลับหัว The Sun กลับหัวนี่หนักมากนะครับผมจะบอกให้ว่าไพ่ The Sun เนี่ยเป็นอะไรที่ ดีที่สุดในสำรับแต่ถ้า The Sun กลับหัวเนี่ยผมตีความเลยว่า คนคนนี้ จิตใจมืดมนมากนะครับ เขามีเขามีความรู้สึกที่มืดมนเป็นคนที่ มีปมในใจครับ เขามีปมในใจเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างน่าสงสารนะผมมองว่าเหมือนคุณเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นนะครับอาจจะเป็นคนที่แบบดูน่ารักหรือเป็นคนที่ใสๆเป็นคนตลกเฮฮา นะครับเขาเขารู้สึกว่า เขาไม่ชอบตรงนี้ฮะ แล้วมันมันทำให้เขาเนี่ยเกิดอารมณ์บางอย่างขึ้นมาภายในจิตใจอย่างเช่นทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เขาจะเกิดความรู้สึกอยากจะเป็นแบบคุณหรือมันทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกหม่นหมองลง เกิดสภาวะจิตที่มันดำดิ่งลงไปครับเพราะว่า The Sun เนี่ยหมายถึงการตื่นรู้ เท่ากับว่าเขาอ่ะไม่ได้ตื่นรู้ ในเรื่องของจิตวิญญาณเลย จิตวิญญาณของเขาตกต่ำลงครับมันไม่ได้พัฒนาขึ้นกลายเป็นว่า มันทำให้เขาอ่ะ แล้วมันขึ้นตรงกับหกเหรียญอีก คุณเป็นคนจิตใจดีแต่มันย้อนแย้งกันเลยนะครับเขาดำดิ่งลงไปเลยนะ แปลว่าคนคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำลายชีวิตใครก็ได้เพราะว่าเขามองว่า โอ้โห เขาคุมจิตใจตัวเองไม่ได้นะ คนคนนี้ ถ้าเกิดเขารู้สึกโกรธหรืออะไรขึ้นมาหรือเขารู้สึกแบบไม่พอใจอะนะครับเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงได้ไหม นิดนึงนะครับ โอเค ถ้าเขารู้สึกไม่พอใจหรือเขารู้สึกว่า ไม่ไม่รู้สึกไม่ชอบหรือไม่พอใจกับเรื่องนั้นนะครับเขาจะแสดงอาการออกมาเลย เหมือนรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะควบคุมคุณนะ คุณจะต้องเป็นไปในแบบที่เขาคิดหรือถ้าพูดอีกแบบนึง เขาเป็นคนที่รู้สึกว่า ไม่ว่าจะอะไรอะครับ ในในตัวคุณอะ เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ควบคุมจิตใจได้ดี ดูเป็นคนที่ มีความคิดการจัดสรรชีวิตตัวเองได้ค่อนข้างเป็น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 ระบบหรือเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือเขาเรียกว่าเป็นเป็นดีกว่าเขา แต่ทีเนี้ยเขาเลยมองว่าเขาไม่ชอบเห็นคุณในมุมนี้เลย เขาอยากจะ ทำลายคุณด้วยด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้มัน ให้มันเสีย ระบบในเรื่องของ การใช้ชีวิตโอ้โหนี่มองเขามองไปถึงขั้นนั้นเลยนะ เนี่ยฮะ อิสระ คุณเป็นคนที่มีอิสระ แปลว่าในเรื่องของการเงินคุณอะ มันทำให้ชีวิตคุณอะมีอิสระมาก คุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบ ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะต้องกินอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าการเงินของคุณนะครับ มันดีกว่าเขา คุณมีอิสระกว่าเขา เขาไม่ชอบตรงที่คุณมีอิสระแน่ๆเลยอะ แล้วเขาก็หันหลังให้คุณอย่างเงี้ย แล้วเขามองเลยนะ มองแบบมองมองมองหางตากลับมา มันหมายถึงอะไรอะนะฮะ คนมองหางตานี่ ยังไงฮะเนี่ย โอ้โห ผมคิดไว้แล้ว ผมคิดไปแล้ว ผมคิดไว้แล้วแหละ คนคนนี้นะครับ น่าจะมีเรื่องของความอิจฉาในเรื่องของของความรักนะครับ ความรักแน่นอนครับ มันขึ้น The Lover แบบกลับหัว Eight of Cups กลับหัว The Sun กลับหัว อันนี้ก็กลับหัวอีก ไพ่กลับหัวหมดเลยนะครับ แปลว่า ถ้าเกิดพูดถึงความรักนะครับ เขาไม่ชอบเวลามีคนเข้ามารักคุณ หรือคุณได้รับความรักเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แต่ผมคิดว่าช่วงนี้คุณน่ะน่าจะมีความรักนะ และคนคนนี้เขาไม่ชอบเลย เขาต้องการจะตัดอิสรภาพหรือ จุดที่ จะทำให้คุณกับคนรักของคุณน่ะแตกแยกกันนะครับ เขาพยายามจะไม่ให้เกิด ความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นจริง และมีการ บ่อนทำลายจากกลุ่มเพื่อนด้วยนะครับ มันเลยทำให้คุณเนี่ยต้องรอผลบางอย่างทำให้เสียเวลานะครับ มัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นความเอ่อศัตรูหัวใจอีกแล้วเหรอ แต่ผมบอกให้ว่าไม่มีทางครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังลงดาบ นะครับผม ผมจะบอกว่าการพิพากษา มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาตอนนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามประคับประคองสถานการณ์ให้คุณอยู่เนื่องจาก คุณงามความดีของคุณเนี่ย นะครับ คุณลองสังเกตดูให้ดีสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีนะเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำได้นิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับเหมือนว่ามันจะมีบางอย่างที่เขาทำได้แต่ตอนนี้ นะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนมันไปเข้าทางของคุณมากกว่า ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรไม่ว่าเขาจะใช้การสื่อสารอะไรหรือเขาจะพยายามใช้วิธีไหนไม่เป็นผล เพราะว่าคุณเป็นปกติคุณเป็นธรรมชาติอ่ะ เขาจะไปพูดอะไรที่ไม่ดีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ มันก็ไม่ใช่ตัวคุณอยู่ดี มันเลยส่งผลให้กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ คุณกำลังได้รับพรนะครับ ทีนี้ แทนที่ เดี๋ยวก่อนนะ เกิดใหม่และตาย ตายและเกิดใหม่ ปกติมันจะมีตายและเกิดใหม่ใช่ไหมฮะ อันนี้ความรู้สึกเขาที่ผ่านมาที่เขาทำคุณนะครับ มันเหมือนว่า มันเหมือนว่า เขาได้เขารู้สึกดี ที่เขาแบบ ได้แกล้งคุณได้บ่อนทำลายคุณเขารู้สึกดีมากๆเลย แต่ทีเนี้ยคนคนนี้นะครับ มันค่ายขึ้นไพ่เกิดใหม่ให้ขึ้นไพ่เดท แต่มันเป็นเดทแบบกลับหัวครับ มันหมายถึงว่าเรื่องนี้มันมันจบแล้ว ตัวเขาอะจบแล้วนะครับ สิ่งที่เขาทำอะครับ มันจบแล้วนะ มันไม่เป็นผลกับคุณอีก เนื่องจากว่าความจริงถูกเปิดเผย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอบอุ้มคุณเอาไว้ ถ้าเกิดพูดถึง The Hierophant นะครับ คุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ คุณเป็นคนจิตใจดีมากๆเลย แล้วถ้าเกิดขึ้น Hierophant ขึ้นมา แล้วผลกรรมที่เขากระทำไว้เนี่ย ทันทีทันควันเลยนะครับ เท่ากับว่าเขาไม่สามารถห้ามหรือขัดขวางให้คนคนนี้ไม่รักคุณไม่ได้หรอก คนคนนี้รักคุณเหมือนเดิมนะครับ บวกกับว่าเขาไม่สามารถขัดขวางได้ในเรื่องของการเงินของคุณ หรือความเป็นอยู่ความเป็นความเป็นอยู่ความอุดมสมบูรณ์ ความอบอุ่นในครอบครัวก็จะยังเหมือนเดิม คนคนนี้ไม่สามารถขัดขวางคุณได้เลย แต่สิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากนี้นะครับ ชีวิตเขาจะเสียความ balance การเงินจะมีปัญหานะครับ ทุกอย่าง การเงิน การงาน ความรัก หรือครอบครัว ความน่าเชื่อถือ ชื่อเสียงเขาจะเสียหมดเลย เพราะว่ามันจะมีคนนะครับ ออกมาช่วยคุณ <coughs> คนคนนี้เขากำลังเขารู้นะ คนคนนี้เขารู้แล้ว เขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขากำลังหาวิธีการที่จะจัดการคนคนนี้อยู่ โดยที่พยายามจะเอาความจริงตรงนี้ออกมาเปิดเผยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังว่า การ balance ของเขากำลังจะเสียสมดุลอย่างหนักนะครับ ถึงขั้นล้มละลายได้เลยนะนะครับผม <coughs> เด็กถือดาบนะครับ เขาจะเสียความมั่นใจไปเลย ชีวิตเขาจะเสียความมั่นใจ เขาจะกลายเป็นคนแบบเสียเสียเขาเรียกว่าเสียเสียบุคลิกครับ หรืออาจจะเป็นคนที่เสียเส้น <laughs> กลายเป็นคนเสียเส้นไปเลยนะครับ ผมจะบอกให้ เนี่ยผลกรรมที่เขาจะได้รับ เสียเส้นเป็นคนดูสติเลอะเลือนนะครับ แบบเนี้ย ถ้าเด็กถือขึ้นขึ้น เด็กถือดาบอะครับ ผลผลกรรมที่เขาจะได้รับมาอาจจะหมายถึงบ้าไปเลย ไม่ก็สติเลอะเลือน ไม่ก็กลายเป็นคนพิกลพิการในเรื่องของเรียกว่าคนบ้าครับ อาจจะบ้าไปเลยเนื่องจากเขาคิดเรื่องอะไรแปลกๆเยอะคนคนนี้บวกกับการ balance ในชีวิตเขาจะต้องพัง จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเขาและจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งหมายความว่าผลกรรมได้ตามถึงเขาแล้ว อืม น่าเห็นใจก็น่าเห็นใจนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำมันก็เป็นผลกรรมที่เขาจะต้องรับเองนะครับอ่ะขอดูต่อว่า แล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้าง อย่างแรกเลย ใบที่หนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตคนคนนี้หลังจากที่สร้างกรรมกับคุณไว้ ผลกรรมใดจะสะท้อนกลับหาตัวเขาบ้าง ความอุดมสมสมบูรณ์พังพินาศนะครับ The Empress กับหัวพังแน่นอน เนี่ย The Strength เขาจะเอ่อเขาจะควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ครับ เขาจะกลายเป็นคนที่แบบ มันโหถ้าขึ้นแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าบ้าได้เลยนะครับ เขาใช้ของมนต์ดำด้วยผมพูดเลย อันนี้แน่นอนนะครับ เขาจะเสียสติสตางค์ไปเลยความน่าเชื่อถือก็หมดความลุกความเป็นผู้ใหญ่ลุกที่ดูแบบเป็นคนที่แข็งแกร่งดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือหมดเลยครับหมดกัน นะครับหมดกันนะครับ มันจะมีข่าว ในทางที่เสียหายออกมานะครับ ในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาหรือ อะไรบางอย่างจะถูกเปิดเผยนะครับ คนที่คนเก่าคนแก่ที่เคยเคารพนับถือเขาอ่ะก็จะหายหมดเลยนะครับ เขาจะไม่เหลืออะไรเนี่ยความมั่นคงก็พัง หมดเลยครับไม่มีอะไรเหลือ สิ่งเดียวที่คนคนนี้จะเหลือนะครับคืออะไรรู้ไหมครับ เหลือแค่เพียงว่า ความจริงที่จะตามหลอกหลอนเขาไปจนวันตายนะครับ น่าสงสารนะครับผมจะบอกให้การตายยังดีสักกว่าการอยู่บางทีถ้าเกิดจะต้องยอมรับความจริงที่มัน ทำลายจิตใจตัวเองไปตลอดชีวิต ผมถึงบอกว่าคนเรานะครับ กิเลสบางอย่างต้องระงับให้ได้ต้องหยุดให้เป็นนะครับ ฝันร้ายตลอดฝันร้ายตลอดไปเลย มันหมายถึงว่าเขาจะต้อง ถูกหลอกหลอนโดยเรื่องนี้ตลอดไป และจะอยู่ตลอดไปด้วยและตัวเลือกเขาเป็นคนมีตัวเลือกเยอะนะตัวเลือกของเขาก็จะไม่มี เขาจะต้องอยู่กับสิ่งเดิมๆครับ จะไม่สามารถหันหลังให้กับสิ่งไม่ดีได้ไอ้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นน่ะก็จะอยู่กับเขาตลอดไปเขาไม่สามารถหันหลังให้กับ สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเขาได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้มา ของคุณ มาดูหน่อยว่าหลังจากเนี้ย หลังจากคุณ ผมจะแนะนำว่าให้คุณอโหสิกรรมให้เขาอะนะครับให้อภัยเขาไปซะ แล้วผลบุญตรงนั้นน่ะจะทำให้เราอะ เติบโตได้เร็วขึ้นเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็นคนที่ได้ ได้รับรู้และมีวิถีชีวิตที่เป็นไปในทางบวกมากกว่าบวกบวกกับว่าถ้าเราปล่อยวาง ไม่ต้องไปสนใจเขา คุณจะได้รับ อะไรบ้างมาดูกันแต่ผมคิดว่าคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ อย่างแรก เอ่อเรื่องที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ครับหรือมีหรือที่คนที่เคยตั้งดาบใส่คุณอ่ะคนที่เขาไม่ชอบคุณหรือคนที่เขา เคยมองว่าคุณอ่ะ เป็นไปในทางที่ไม่ดีหรือเป็นไปในทางลบเนี่ย เขาจะกลับความคิดใหม่หมดเลยนะครับ คุณจะได้กันกัลยาณมิตรแบบแบบใหม่ๆศัตรูจะกลายเป็นมิตรทันทีเลยนะครับ ความจริงจะถูกเปิดออกมาศัตรูจะกลายเป็นมิตร คุณจะดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือบวกกับความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยนะครับ คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การงานการเงิน จะสมบูรณ์มากๆนะครับหลังจากเนี้ยโอ้โห King of Pentacles อีกเรื่องการเงินแน่นอนครับ การเงิน การเงินก็ดี แต่ มันจะมีการจบสิ้นในมันเป็นเหมือนเหมือนคุณน่ะได้เริ่มใหม่ครับชีวิตคุณมันได้เริ่มใหม่ และช่วงนี้ให้คุณน่ะพยายาม พยายามปรับสมดุลของตัวเองและ ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดศีลธรรม นะครับพอไพ่ขึ้นมา เตือนเรื่องพวกนี้พยายามจบกับเรื่องเก่าๆให้จบไปเลยนะครับ ให้เริ่มต้นใหม่ นะครับอ่ะดูต่ออีกนิดนึงสิ และความรักจะเป็นยังไง เนี่ยฮะคุณจะตื่นรู้ทันที นะครับคุณจะตื่นรู้คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด นะครับ เนี่ย หนึ่งดาบแล้วก็ เนี่ย ดีโห นะครับปัญหาต่างๆมันจะจบสิ้นลงไปขอให้คุณน่ะ ยึดมั่นในความดีของคุณต่อไปก็แล้วกันนะครับ อย่าไปคิดว่าการทำอะไรแล้วมันจะไม่ส่งผลถึงเราเพราะฉะนั้นให้เราทำคุณงามความดีนะครับอย่าไปรังแกใครเขาอย่าไปทำลายคนที่เขาอ่อนแอกว่าอย่าทำลายมิตรสหายที่จริงใจ อย่าทำให้ใครเขามาดูถูกเราเพราะว่าเราเป็นคนตลบหลัง มิตร หรือตลบหลังคนที่เขาหวังดีกับเรานะครับเป็นเรื่องที่เลวมากนะครับผมผมขอใช้คำว่าเลวจริงๆขอให้ทุกท่านฟังแล้วก็คิดพิจารณาให้ดีนะครับผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปผมเนี่ย เป็นคนดีนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจดูดวงแอดมาที่ แอท หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช นะครับ แอท หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช สำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและความรักสุขสมหวัง ไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายสามารถที่จะทำงานสำหรับใครที่มีอายุแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นไปนะครับ ส่วน <coughs> คนที่ ยังไม่สมหวังในเรื่องของความรักผมขอให้สมหวังในวันนี้พรุ่งนี้เร็ววันนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ